สวัสดีค่ะวันนี้เป็นวันหลังจากที่ snow ตกไปหนึ่งวันนะคะ เมื่อวานพายุหิมะเข้าไม่ใช่เมื่อวานสิตั้งแต่วันศุกร์แล้ว แล้วก็วันเสาร์ก็ยังตกอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ ไอลงคลิปวันเสาร์ไว้ใครที่ยังไม่ได้ไปดูเข้าไปดูได้เลยค่ะ แล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์แล้ว หลังจากที่หิมะตกแดดออกมากเลยดูแดดจ้า เราก็เลยจะพาทุกคนแวะไปที่ที่น่าจะยังสวยสุดในนิวยอร์กตอนนี้ก็คือ Central Park นั่นเอง ไปเจอกันที่ Central Park เลยดีกว่าไป Fluffy, you're so fluffy, good boy, you're a good boy. ค่ะตอนนี้ทีมน้ำเงินกำลังจะไหลลงมาแล้วนะคะ เราจะดูซ้ำ
เดี๋ยวนะคะ ก่อนที่จะมาดูความสวยงามของ Central Park เนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูความทุลักทุเลของการเดินทางก่อน และนี่ก็คือหนทางจากหน้าบ้านของเราค่ะ
หิมะแฉะๆก็เริ่มละลายแล้วนะคะ แต่หิมะที่ยังสูงๆอยู่ตามถังขยะก็คือยังสูงอยู่เหมือนเดิม ที่ยังอยู่บนรถก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วส่วนถ้าใครเห็นหิมะที่มันเป็นสีเหลืองๆนะคะ ก็ให้เดาได้เลยค่ะว่าเป็นที่ประกาศอาณาจักรของน้องหมาทั้งหลายแถวนี้
และนี่ก็คือบ่อน้ำครามหรรษาที่หาเจอได้ในวันหลังหิมะตกค่ะ
และนี่ก็คือกีฬาโอลิมปิกแห่งนิวยอร์กในการกระโดดข้ามบ่อน้ำ บางคนก็กระโดด บางคนก็เดินผ่านไปเลย เราจะมาดูว่าเราจะข้ามไปยังไงกัน
เราก็เลือกเดินข้ามไปโดยการที่เหยียบหิมะที่มันยังแข็งอยู่นะคะ แต่ถ้าพลาดขึ้นมาเจอจุดนิ่มเนี่ยก็จุ๋มเหมือนกันจ้า
ต่อให้ไม่ว่าพายุหิมะจะตกหนักแค่ไหนนะคะ โควิด test เขาก็ยัง test กันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ยกใจให้เมืองนี้ไปเลยนะคะ ตรวจฟรีแล้วแถมยังมีที่ตรวจถี่ๆไม่หยุดแม้กระทั่งวันที่หิมะปกคลุมหนักขนาดเนี้ย เอาใจไปเต็มๆเลยจ้ะ
นี่นะคะ อันนี้ขนาดแค่วันที่สองนะ ยังดำไม่มาก เพราะคนยังเหยียบไม่เยอะใช่ไหม แล้วเราก็เหยียบลากกันเข้าไปต่อใน subway เลยจ้ะ ดูว่าใน subway เปียกขนาดไหนบ้าง
บนพื้น subway ก็ทิ้งคราบเกลือไว้นิดหน่อยไม่เละเทะอะไรมากค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Central Park กันแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็เลยจะได้ยินเสียงกรี๊ดกราดเจียวจ้าวของคนเยอะแยะไปหมดเลย คนเยอะมาก ตอนนี้บ่อน้ำทางที่เราเข้าเนี่ยเราเข้าจาก Fifth Avenue fifty-nine Street ใช่ปะก็จะเข้ามาเจอตรงบ่อเป็ดพอดีเลย แต่ว่าบ่อน้ำมันยังแข็งไม่พอที่จะให้คนลงไปเดินได้ เขาก็เอาป้ายมา มากันไว้เต็มไปหมดเลยเพื่อให้ไม่ให้มีใครเดินลงไปเดินเล่นเนาะจ้ะแม่ ที่ใดๆก็ตามนะคะ ที่รู้ว่าวันนั้นจะได้รับความนิยมจากคนมากมายเนี่ย เขาก็จะมีรถ เอ็น วาย พี ดี คันเล็กๆแบบเนี้ย มาจอดประจำการเพื่อคอยดูแลความปลอดภัยเนาะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยที่ Central Park วันนี้แล้วไอก็ว่าที่บนสะพานบรุกลินบริดจ์ก็น่าจะมีด้วย เพราะเมืองรู้ว่าเออเดี๋ยววันนี้นะคนต้องมา Central Park กันเยอะแน่เลย แล้วมันก็สามารถเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เพราะว่าด้วยความที่ลื่นด้วยความที่อะไรเงี้ย รถตำรวจ เอ็น วาย พี ดี ก็เลย มาจอดรอแล้วหนึ่งจ้า น้องน้ำตาลกับน้องเขียว ตอนนี้น้องยังดูสามัคคีกันอยู่ แต่ถ้าเราโยนอาหารลงไปปุ๊บ ไอ้เขียวจะกัดไอ้น้ำตาลทันทีนะจ๊ะ กิจกรรมยอดฮิตในวันที่หิมะตกนะคะ แล้วก็วันหลังหิมะตกเนี่ย ถ้าหิมะมันฟูมากพอ แล้วมันก็จะกลายเป็นเบาะนุ่มๆใช่ไหม แล้วเราก็จะลากไอ้แผ่นกระดานอะลากขึ้นไปข้างบนใช่ไหม แล้วก็นั่งไถลงมาเหมือนเป็นแบบว่าสไลด์ลื่นเนาะ ที่น่าแปลกใจของวันนี้นะคะ คืออะไรรู้ไหม คือตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยยังไม่เห็นแบบว่าพวก performance เลยยังไม่เห็นคนที่มา ไอ้เปิดหมวกทำกิจกรรมเลยอะหน้าร้อนจะเห็นบ่อยกว่านะหน้าหนาวก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ แต่เมื่อกี้เดินเข้ามา คือมันจะมีจุดตรงบ่อเป็ดที่จะมีลุงมาเป่าแซกโซโฟนประจำตรงนั้นก็วันนี้ก็คุณลุงก็ไม่อยู่ทั้งที่มันเป็นวันอาทิตย์นะ ปกติวันเสาร์วันอาทิตย์weekend อะเขาจะ มากันเยอะที่สุด จุดที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่คนเขามาเล่นหมากรุกหมากฮอสกันนะคะ คือตอนนี้เราจะบอกได้ว่ากระดานที่เขาเอาไว้เล่นหมากทั้งหลายกันเนี่ย ไม่สามารถเล่นได้จริงแล้วค่ะอ้ายน้องกระรอกตัวนี้คือเกรี้ยวกราดมาก คือเธอจะกระโดดใส่หน้าฉันแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะ คือ อะไร ฮัลโหลแม่ แม่เอาไอ้ถั่ว peanut อะออกมาให้กระรอกหน่อยนะไอไม่ได้เอามา โอเคครับ เจอกัน bye ก็อย่างที่รู้กันนะคะว่า Central Park เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปอดของนิวยอร์กเลยใช่ไหมมันใหญ่มากนะ Central Park คือจุดต่ำสุดของมันเนี่ยอยู่ที่ถนน ห้าสิบเก้า ยาวไปถึงถนน หนึ่งร้อยสิบ เลย ก็คือประมาณ ห้าสิบ กว่าถนน ซึ่ง ถ้าจะเดินทั้งวันวันหนึ่งนะอาถ้าจะใช้เวลาทั้งวันเดินให้หมดเลยก็น่าจะหมดได้แหละ แต่ใครจะเดินใช่ไหม แล้วถ้าอยากถ้าจะ spend time ใน Central Park เนี่ย ไอแนะนำว่าให้เข้าจาก Central Park ส่วนล่างสุดก็คือ ห้าสิบเก้า Street นะ แล้วก็เดินรอบๆตรงเนี้ย ตรงนั้นน่าจะเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดของ Central Park แล้วแหละ ก็ส่วนใหญ่ตรงนั้นจะเป็นรถไฟสายสีเหลืองก็ เอ็น คิว อาร์ ดับเบิลยู นะ ลงสถานี ห้าสิบเก้า แล้วก็เดินเข้ามาก็เจอบอเป็นเหมือนที่ไอเจอเมื่อกี้เลย แล้วเราก็สามารถเดินต่อมาได้จนไปถึงตรงไอ้น้ำพุกุมภาพันธ์ตรงนั้นใช่ไหม ไม่ไกลมาก ได้เป็นแบบว่าทริปของไฮไลท์ Central Park พอดี มาแล้วเจ้าอ้วน มาดู ม มานี่แล้วมาดูที่มือของฉันสิ มาแล้วเจ้าอ้วน เมื่อกี้นะคะก็คือน้ำพุไอเบเตสดานั่นเองเดี๋ยวเราลงอุโมงค์เมื่อกี้ ลงบันไดเมื่อกี้แล้วก็ลอดเข้าไปหาน้ำตกกันดีกว่า ไหนถั่ว <laughs> เสื้อกันหนาวน่ารักจังเลยอะ <laughs> เสื้อกันหนาวน่ารักจังเลยเออ กลมๆดีเหมือนกันเลย
ถึงจังเลยลูก
ทำไม <laughs> ทำไมแม่แต่งตัวเหมือนไอเลยแค่คนละสี <laughs> ดูดีเหมือนกันเลย ตรงนั้นเขาเล่นไอเนี่ย <laughs> แม่ไปไปจอยกับเขากันปะ ไปเขาจะไหลลงมาอีกรอบแล้วแต่วันนี้หิมะมันไม่ค่อยฟูเท่าไหร่มัน ไหลยังคะ ลงมายัง คือละคันนี้จะขึ้นละอันใหญ่ด้วย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสีแดงจะลงมาแล้วสีแดงอันนี้ <laughs> น่ากลัว มาแล้ว เสียงมันกระแทก เอาแล้วนะคะตอนนี้ทีมน้ำเงินกำลังจะไหลลงมาแล้วนะคะเราจะดูกันว่าทีมน้ำเงินกับทีมสีแดงทีมไหนจะไปได้ไกลกว่ากัน สีน้ำเงินยังไม่ยอมแพ้สีน้ำเงินลงมาใหม่อีกรอบแล้วค่ะคุณคอยดูนะ ปรากฏว่า สีน้ำเงินก็ยังไม่สามารถเข้ารอบต่อไปได้นะคะตอนนี้สีน้ำเงินจะยอมแพ้หรือเปล่าสีน้ำเงินมาอีกรอบแล้วเปลี่ยนคนเปลี่ยนผู้เล่นใช่ไหมแม่เปลี่ยนผู้เล่นอีกรอบหนึ่งแล้ว
เอาเอาใหม่เอาใหม่
เราส่งเสียงให้กำลังใจสีน้ำเงินกันนะคะถึงเขาจะไปไม่ถึงฝันแต่เขาก็พยายามอย่างเต็มที่สุดแล้วจบการแข่งขันแต่เพียงเท่านี้ป้าแม่บ้านเรา ไปที่อื่นกันบ้างเถอะ เข้าชิงรุ่นเยาว์กันบ้างนะคะว่าผู้เข้าชิงรุ่นเยาว์เป็นยังไงกันบ้างตอนนี้ Good job. ก่อนมันต้องปั้นก่อนแล้วไปเอาตรงพื้นน่ะมันเป็นฉี่ม้า สาเอาสะอาดสะอาดได้ เมื่อกี้อุตส่าห์เอาก้อนสะอาดมาเอาก้อนสกปรกมา เอาใหม่เดี๋ยวตอนไม่รู้ตัวค่อยทำใหม่ <laughs> ตอนนี้แหละ มันเข้าคอหมดเลยอ่ะปลาเข้าคออ่ะ
มือเย็นมือแข็ง
อ่ะยอมแพ้ก็ได้ นี่มันต้องใส่ถุงมือเพราะว่าไม่งั้นมันจะมือมือเปล่าจับหิมะแล้วมันจะแข็งนะ ขนาดใส่ถุงมือแล้วถุงมือก็เป็นแบบนี้ไปหมดแล้วค่ะ You're so fluffy, you're so fluffy, good boy, you're a good boy. มาใครอ่ะแม่ you dog oh Percy ดูมันดิ Percy bye. ในความสวยงามของ park นะคะ ก็จะมีความเลอะเทอะตามถนนด้วย ที่มันจะเปียกๆแฉะๆเช่นที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้ และนี่นะคะก็คือหนึ่งวันหลังจากหิมะตกใน Central Park เนาะปีนี้อาจจะตกไม่หนักเหมือนปีที่แล้ว แต่ก็ถือว่ายังได้บรรยากาศสวยๆ แล้วก็บรรยากาศความสนุกสนานเนาะเนื่องจากประเทศมันก็เปิดแล้วเนาะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแยะแล้ว ถ้าเราไม่มีไอ้ที่ลื่นๆอ่ะเราก็ใช้ cardboard แบบนี้ได้ cardboard แบบนี้มันก็ลื่นได้เหมือนกันกล่องอ่ะเหมือนกันอุ้ย ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้หนูด้วยนะจ๊ะ หนูจะได้มีเงินไปกินนม แล้วก็จะได้ออกมาทำคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ นิ่ง <laughs>
You have to